ข้าวเปลือกกระสอบหนึ่งมันก็ผลิตทำลำได้ออกมาสองสามกระสอบ
ครับ
แล้วมาบดใส่แกบ
อืม
ปกติมันจะเป็นสายลูกดกเลยตัวเนี้ย
อืม
สิบเอ็ดตัวสิบสองตัวสิบสามตัวสิบสี่ตัวมันจะวนอยู่ประมาณนี้
ครับ ก็คือจะให้ประมาณนี้ให้ลูก
ครับ ลูกดก
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่เจี๊ยบแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมวิชาญเศรษฐจันทร์นะครับ หรือเจี๊ยบ ตำบลห้วยหินลาด อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับพี่เจี๊ยบอ่า หมูป่าฟาร์มของพี่เจี๊ยบนี่มีทั้งหมดกี่สายพันธุ์ครับ
ที่เลี้ยงปัจจุบันนี้คือหลักๆก็ประมาณ สี่ห้า สายพันธุ์นี่แหละครับแต่จะเป็นลูกผสมครับลูกผสม
ลูกผสม
ครับผม
ก็คืออันนี้เขากินอะไรครับกิน
ข้าวเปลือกครับ
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
อ๋อ
หมูป่าชอบอยู่นะข้าวเปลือก
กินข้าวเปลือกด้วย
ชอบ
ก็จะมีภาชนะใส่อาหารให้เขา นะครับ
ก็จะชอบกินแห้งๆแบบนี้แหละ
ครับ
หมูป่า
เรามาดูคอกนี้
อันนี้จะเป็นคอกเปล่าที่ให้เด็กๆฝึกให้เด็กๆมากินอาหารนะครับจะมีพวกผักพวก ข้าวเปลือกพวกหัวอาหารมั่ง เราจะมาโยนตรงนี้ถ้าถ้าไปโยนไว้ในคอกแม่แม่เขาจะกินหมด
อืม อันนี้คือฝึกให้เขากิน
ใช่ครับช่วงฝึกให้เขาเริ่มหัดกินครับ
อ๋อเป็นหมู
บางตัวก็จะไปลุยกับแม่เลยตัวนี้เริ่มกินเป็นแต่ตัวนี้ก็มาหัดกัดเล่นไปก่อน
ครับ ลูกหมูก็จะเลี้ยงก็คือก็จะแยกคอก
ฝึกก่อน ครับ
เป็นการอนุบาล
ใช่ครับฝึกก่อนก่อนก่อนส่งให้เจ้าของเขามารับไปดูแล
ฝึกให้เขากิน ลูกหมูเขาจะ ลูกหมูเขาจะกินอะไรครับพวก
ส่วนมากจะเป็นหญ้าเนี่ยนะครับชอบเขาชอบหญ้าอ่อนๆอย่างนี้เขาจะเริ่มฝึกกัดเคี้ยวเล่น
อืม ครับอันนี้เป็นต้นผงชูรส
ต้นผงชูรส
อืม นี่ครับเขากำลังฝึกกินหัดกิน
มาอนุบาลไว้สักเดือนสองเดือน
ครับ
ส่วนอาหารหมูป่าเลือดร้อยช่วงนี้ก็จะให้เป็นข้าวเปลือก
อ๋อเป็นอันนี้เป็นข้าวเปลือก
ครับผมข้าวเปลือกเลย ข้าวเปลือก
อืม
แล้วก็จะผสมหัวอาหารไว้
ครับ
มีปลายข้าวก็มาเทไว้
ครับ อืม
นี่เป็นรุ่นห้าเดือนหกเดือน
อันนี้พันธุ์อะไรครับ
พันหน้ายาวเหมือนกันครับพันหน้ายาวครับผม
หน้ายาวเหมือนกัน อ๋อกิน ข้าวเปลือก
ถ้าเราจะทำเป็นแม่พันธุ์เราก็ต้องขุนให้เขาอ้วนอย่างนี้แหละ
ครับ
มันจะไปตอบโจทย์ตอนที่เขาให้ลูกเรา
อืม
ถ้าเลี้ยงแบบสวยๆมันการเก็บผลผลิตมันจะยากหน่อย
ครับ
ตกลูกมาไม่ค่อยมีน้ำนม
อืม
ลูกก็จะตาย ปัญหาจะตามมาทีหลังเยอะถ้าแต่ถ้าขุนให้เขาอ้วนแบบเนี้ย
ครับ
เวลาตกลูกเวลาเก็บผลผลิตมันจะง่ายเราไม่ค่อยได้มาวุ่นวาย
ครับ
ปัญหาการใช้ยามันก็จะน้อยลง
อืม
ครับ เรามีเศษผักกันแล้วก็มาทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
ครับ
เขาก็จะออกมากินเอง เสือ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 
นี่ครับ ก็จะเป็น เป็นล็อกเป็นพื้นที่แบ่งพื้นที่ให้เขา
มานี่แล้วมามามาเร็วมามา
พวกเศษผักก็จะทิ้งบริเวณนี้ใช่ไหมครับ
ครับเอาไว้บริเวณนี้
ใส่บริเวณนี้ให้เขา
เขาก็จะออกมากินเอง
เดี๋ยวเราไปดูโซนเอ่อแหล่งอาหาร
แหล่งอาหารเขา
แหล่งอาหารของหมูหมูป่าเนาะ
ครับผมครับ
อ่าว่าแหล่งอาหารของเขามีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ
ครับผม
อันนี้คืออะไรครับพี่เจี๊ยบ
อันนี้จะเป็นบ่อบ่อเนื้อแดงนะครับบ่อเนื้อแดงที่ เอาไว้เป็นแหล่งอาหาร ไม่ว่าจะเป็นหมู
อืม
ไก่เป็ดอันนี้ใช้ได้หมดครับ
ครับ คือเป็นส่วนผสม
ใช่ใช้เป็นส่วนผสม
ของอ่าอาหารของหมู
ครับผม
อืม
เอาให้วันละเข่งวันละเข่งเอาไปผสมเป็นวัตถุดิบผสมให้เขาอีกรอบนึง
ครับ ครับ อันนี้เราก็ทำไว้สองบ่อเลยเนาะ
สองบ่ออันนี้พักบ่อ พักบ่อตัวนี้
ครับ แล้วก็มาดูแหล่งอาหารอีกที่หนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกล้วย
กล้วย
อันนี้มันกล้วยอะไรครับพี่เจี๊ยบ
กล้วยนี่มีทุกสายพันธุ์ครับ
ครับ
ใครให้มาเอาหมด
<laughs> เอามาปลูกตรงนี้เลย นี่ครับ เป็น
อันนี้มันจะเพิ่งลง
สวนกล้วย
ก็ปลูกไว้วันละสี่ห้าต้น
ครับ
โตมาก็ตัดไปให้หมู จะเน้นเน้นเน้นสร้างแหล่งอาหารให้หมูครับ
อืม ครับ ตัวนี้เราใช้ระบบน้ำหยดเนาะ
ครับผม
อันนี้คือ
ถ้าหน้าแล้งก็จะเป็นเอาเปิดน้ำหยดใส่วันไหนที่ ฝนไม่ตก ก็เปิด เปิดระบบน้ำหยดให้เขา
ครับ
แล้วก็หญ้ามาปลูกแซมมั่งเอาเอา แตงโมมั่งเอา
อืม มีแตงโมด้วยเนี่ย
แตงโมกำลังจะออกลูก
ครับ
แตงโมมีหญ้าเนเปีย
ครับ
เวลานี่ก็ไปสับขึ้นไปให้เขา
อันนี้พื้นที่เท่าไหร่ครับ ไอ้ต้นกล้วยที่ปลูกเนี่ย
เกือบสามไร่ครับสามไร่ลงกล้วยไปสี่ร้อยต้น
อ๋อ ก็คือเป็นแหล่งอาหารหมูโดยเฉพาะ
ครับเราไม่ได้เน้นว่าเราจะทำตลาดกล้วยแต่ว่าวันหนึ่ง
ครับ
เราก็ต้องขายเหมือนเดิมแต่ว่าที่เราทำตรงนี้คือเราสร้างสร้างแหล่งอาหารให้หมูของเราเพราะว่า ตลาดมันโอเคอยู่ตลาดมันไปได้ดี
ครับ
แค่ว่าเราจะหาแหล่งอาหาร ไว้สำหรับหมูของเรา ก็เรียกกล้วยมาลง
ครับ
ก็จะมี แจมๆก็พวก พวกฟักพวกแตงพวกฟักทอง
ครับ
พวกหญ้าเนเปียครับ
อืม
แซมๆไว้ครับ
ครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับ เป็นแหล่งอาหารของเขา
มันสำปะหลังครับ
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลังนี่ก็ใช้ได้ดีสำหรับหมูครับ
อืมเราไปดูครับไปดู มีมันสำปะหลังด้วย
ครับ
อันนี้ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ นี่เป็นมันสำปะหลัง อันนี้เราใช้สำหรับเลี้ยงหมูโดยเฉพาะใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบ
ครับ สังเกตว่าเออได้ถ้าปลูกเราปลูกเราไม่ได้เน้นเก็บผลผลิตเราไม่ได้เน้นปุ๋ยเราปลูกแบบธรรมชาติเลย
ครับ
ได้เท่าไหร่ก็เอา
อืม
เอาไว้ถนอมเวลาเราเก็บผลผลิตเราก็ไปสับตากแห้ง
ครับ
ใส่กระสอบไว้ถนอมอาหารไว้
อืม
เอาไว้ให้เขากิน
ครับนี่ก็คือ
ถ้าเราเข้าใจ ชีวิต ศึกษาทำไมเรื่องวงจรชีวิตเขาเนี่ย
ครับ
ว่าเขากินอะไรเขาอยู่ยังไงเนี่ยถ้าเรารู้มันจะกลายเป็นเรื่องง่ายครับ
ครับ
เราก็สร้างแหล่งอาหารไว้ให้เขา ถ้าไปตลาดก็กิโลละสองบาท
ครับ
เราเก็บไว้ให้หมูเรากินดีกว่า
ก็คือเราสร้างแหล่งอาหารให้หมู เพราะว่ามันจะช่วยลดต้นทุนด้วย
ใช่ครับลดต้นทุนได้เยอะ
ครับ
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ครับ ปลูก พอเก็บเกี่ยว เราก็ไปสับ สับแล้วก็ไปตากแห้งตากแห้งก็เก็บไว้กินแทนลำ
ครับ อืม
ในช่วงที่อาหารขาดแคลน เก็บไว้ได้เป็นปีครับพวกนี้
ครับ
ครับ
ตากแห้งแล้วก็สับไว้เนาะ
สับตากแห้ง
ครับ
ใส่กระสอบอัดไว้ ถึงเวลาเทเขากินเลย
อืม
ก็คุณประโยชน์ของมันก็ไม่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 ได้ไม่ได้น้อยไปกว่าลำนะครับ
ครับ เพราะว่ามันมันก็เหมือนกับเป็นแป้งเลยเนาะ
ครับ
มัน
เป็นแป้ง ถ้าเราจะไปวิ่งหาลำหาอะไรบางที ช่วงที่มันขาดแคลนมันก็ขาดแคลนแต่ถ้าเรามีแหล่งอาหารของเราอย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่จำเป็นต้อง ออกไปหาข้างนอกบางทีก็เสียเวลาไปทั้งวัน
ครับ
เราก็ของเราที่มีอยู่เนี่ยให้เขากินเลยหญ้าหญ้าเนเปียเนี่ยเขาก็กินดีนะกล้วยเขาก็กินดีมันสำปะหลังนี่เขาก็กินดี
อืม ครับ
วัชพืชทุกอย่างเนี่ยเขากินได้หมด
กินได้หมดเลย
กินได้หมดครับ
ครับ อันนี้เราก็ต้องปอกเปลือก ปอกก่อน นี่ นี่ก็จะเป็นลำ
ลำ
ลำนะครับ แล้วก็ จะเป็นส่วนผสม
ลำนี้ก็จะเป็นลำที่ผลิตเองนะครับตัวนี้
ลำผลิตเองด้วย
ครับผม
อืม
ใช้เครื่องเครื่องบด ข้าวเปลือกกระสอบหนึ่งมันก็ผลิตทำลำได้ออกมาสองสามกระสอบอยู่
ครับ
แล้วมาบดใส่แกบ
อืม
ถ้าใส่แกบเยอะมันก็จะหยาบหมูก็จะไม่กิน
ครับ
ถ้าไม่ใส่แกบเลยมันก็จะเปลืองแล้วก็ใส่ ใส่ปริปริมาณที่พอเหมาะ
ครับ เราเรากะคำนวณไหมครับ อัตราส่วนแต่ละคอก เวลาเราให้ครับ
มันจะได้หมูเนี่ยจริงๆแล้วก็จะได้กินประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวครับต่อแต่ละตัว
อืม ครับ
ต่อตัว อันนี้จะเป็นลำ อันนี้จะเป็นหัวอาหารเพราะว่าที่ใช้หัวอาหารคือช่วงนี้มันมีหมูเลี้ยงลูกอ่อนกับหมูท้อง
ครับ
เราต้องเอาโปรตีนจากข้างนอกเข้ามาช่วย
นี่เป็นหัวอาหารเนาะ หัวอาหารเม็ด
ใส่ประมาณสองกิโล
สองกิโล อ่าเราจะใส่สองกิโล
ไปผสมน้ำ อันนี้จะเลี้ยงหมูสิบสี่ตัว
ครับ อืม กระบะนี่คือสิบสี่ตัว
ครับ ถ้าไม่หมดหมูอิ่มไม่หมดเราก็จะไปให้เป็ดให้ไก่เราต่ออีกรอบนึง
ครับ
มันมันผสมทีไรจะไม่มีคำว่าเหลือ
ครับ ก็น้ำใส่ อันนี้เขาก็จะเริ่มหิวแล้วเขาร้อง เราให้สองเวลาเนาะพี่เจี๊ยบ
ครับเช้ากับเย็น
เช้ากับเย็น
อาหารหลักให้เช้ากับเย็น
ก็จะตักใส่ภาชนะก็สองกระโปพอดี
ตัวเล็กก็สองถ้าตัวใหญ่ก็
ถ้าตัวใหญ่ก็สาม
ให้กินเต็มที่เลย
อืม
เพราะว่ามันใกล้จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว
ครับ
ให้เขากินอิ่มเต็มที่เลย
อืม
ดกเลยตัวเนี้ย
อืม
สิบเอ็ดตัวสิบสองตัวสิบสามตัวสิบสี่ตัวมันจะวนอยู่ประมาณนี้
ครับ ก็คือ จะให้ประมาณนี้ให้ลูก
ครับ ลูกดกถ้าลูกดกปุ๊บ เวลาเขาเลี้ยงลูกเขาจะเขาจะผอมเร็ว
อืม
เราต้องขุนไว้ช่วงนี้สังเกตว่าขุน
ขุนคือให้อาหารเต็มที่กินให้อิ่ม
ใช่ขุนให้นั่งเลย
ครับ
อัตราการรอดลูกจะเยอะ ถ้าแม่พันธุ์สมบูรณ์
อืม ครับ
อย่างพ่อพันธุ์ก็ให้ไม่เยอะให้นิดเดียว
ครับ ไม่ต้องกินเยอะแข็งแรงแล้ว
อ้วนแล้ว
<laughs> ต้องบำรุงแม่อย่างเดียว <laughs> แม่พันธุ์อย่างเดียว
บำรุงแม่พันธุ์อย่างเดียว
โอ้กิน
คืออาหารหลักเขา
ครับ
ก็ต้องให้กินแบบ เหลวมั่งแห้งบ้าง
ครับ
แต่ว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยอาหารเสริมเขาก็คือจะเป็นพวก ผักตบพวกหญ้าพวกหญ้าเนเปีย
ครับ
คือวัชพืช
เป็นวัชพืช
ครับ เวลาปล่อยแพะลงไปเลี้ยงนะเราก็จะเอารถลงไปด้วย
อืม
เอาหญ้าขึ้นมาให้เขา
ครับ
ผักตบขึ้นมาให้เขา
ครับ
วาย ถ้าได้เขาได้กินอาหารเสริมเยอะมันก็จะประหยัดในเรื่องอาหารหลักครับ ถ้ามันไม่ได้ไม่ได้ลงไปเราก็เอาต้นกล้วยมาฟันให้เขาเลย
อ๋อฟันเลย
ให้เขาแทะกินเลย
ครับ เอ่อพี่เจี๊ยบครับ
ครับ
เอ่อสำหรับ ช่องทางการติดต่อเอ่อพี่เจี๊ยบนี่คือสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ทาง ทาง Facebook ก็ได้นะครับทาง Facebook นี่คือบ้านไร่ธนกิจฟาร์ม
ครับ
หรือจะเป็นเบอร์โทรสะดวกโทรก็เป็นเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ สี่ ห้า สี่ หก ห้า
ครับ
ไอ ดี ไลน์ ก็ใช้เบอร์นี้นะครับ
ครับก็คือเกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงหมูก็คือสามารถโทรมาสั่งซื้ออยู่ฟาร์มพี่เจี๊ยบได้เลย
ครับ ครับ โทรมาสั่งได้
ครับ
หรือว่าปรึกษา
ครับ
อยากเลี้ยงขอปรึกษาหรือว่าท่านที่เลี้ยงหมูอยู่แล้วมีปัญหาก็มาปรึกษาได้ครับเรายินดีให้คำแนะนำ
ครับหรือจะมาดูอยู่ที่ฟาร์มก็ได้
ไม่ว่าจะเป็น ครับผม
อ่าพิกัดก็อยู่บ้านหนองขุมเหล็ก
บ้านหนองคุ้มเหล็กหมู่สาม
ครับ
ตำบลห้วยหินลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ก็คือมามาดูสถานที่จริงได้เลยเพราะว่ามีมีหมูให้ดูคือเยอะเลย
ครับผม ครับ
ทั้งฟาร์ม ครับ
ถามมาเราก็ตอบให้ได้
ครับ
ปัญหาปัญหาในการเลี้ยงปัญหาการตลาด
ครับ
เราก็พอจะมีคำแนะนำให้เกษตรกร
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆครับที่มาให้ความรู้อ่าครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ